สวัสดีเพื่อนๆสาว Carano กันด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนนะฮะ request มาบอกว่าให้ผมอ่ะจัด tier list ไอเทมในเกม carano chess หน่อยนะครับ จริงๆ น่าสนใจมากนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปทำไอเทมเนี่ยนะครับผมขอทำตัวละครในเกม Carano ก่อนนะครับก่อนที่เราจะรู้เรื่องไอเทมเนี่ยเราควรจะรู้เรื่องของตัวละครก่อนว่าตัวไหนเนี่ยดีไม่ดียังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันเป็น tier list ที่ผมจัดขึ้นตามความรู้สึกของผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบ้านอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ อ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาไล่ลำดับนะครับ จากตัวแรกที่ผมเห็นนะตอนนี้ก่อนก็คือโอเมนนะครับโอเมนเนี่ยผมให้อยู่ระดับ งั้น จริงๆอ่ะโอเมนถือว่าเก่งนะครับ เพราะว่ามันเป็น Berserk ใช่ไหมมันเชื่อมกับวอลขาดได้นะครับ ผมให้โอเมนอยู่ปกติแล้วกัน ส่วนไฮยาเตะเนี่ยเป็นตัวที่ จริงๆแล้วอะไฮยาเตะเก่งนะครับ ในช่วงต้นเกมนะฮะผมขอเรียกได้ว่า จัดตามความเหมาะสมของ ช่วงระยะเวลาละกันนะครับไฮเตะถือว่าเก่งนะฮะต้นเกมไฮเตะเป็นตัวหมาที่เก่งมากนะครับ ยิ่งถ้ามีสมุดเขียวเนี่ยค่อนข้างโคตรเก่งเลย นะ ผมให้อยู่ในระดับเก่งแล้วกันสำหรับไฮเตะนะครับ ตัวต่อไปฮะแก๊กครับ แก๊กเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้าง กากนะ ผมว่ากาก เพราะว่าตัวมันเนี่ย เป็น เผ่าฟอร์เรนใช่ไหมถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนปกติไม่ใช้แก๊กเลยนะ เผ่าฟอร์เรน4ตัวก็จะมีอดูอิน เพต้า นาคอสนะครับ โอเมน คนส่วนใหญ่ก็ไปเลือกใช้เป็นอดูอินมากกว่านะครับ ส่วนแก๊กเนี่ย มันดีสุดก็คงจะเล่นกับ element นะฮะไปเชื่อมกับ ทางด้านของการเดียนใช่ไหมแต่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ skill ก็ค่อนข้างออกช้านะครับ ก็ผมให้อยู่ที่กากเลยนะ ต่อไปเคสครับ เผ่า Beast นี่เรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ในเผ่า Beast เนี่ยปกติแล้วจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง เอามาเพื่อให้ตายซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่เคสเนี่ยเก่งนะครับ เป็นตัวที่คนส่วนใหญ่จะทำ2ดาวนะฮะส่วนใหญ่ Beast เนี่ยอย่างมากก็1ดาวก็พอแล้ว อย่างไอ้บอดัมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ยังไม่เจอนะบอดัม ถ้าเจอนี่กูจะเอามาอยู่กากเลย อ่ะต่อไปทูเรนครับ ทูเรนผมมองว่าเป็นตัวที่งั้นๆนะฮะ เป็นตัวที่เอามา combo คู่กับลอเรียว แต่ว่าตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เก่งนะครับ ถ้าลอเรียวเนี่ยผมให้เก่งเลย เพราะว่าลอเรียวเนี่ยเป็นตัวที่ skill เป็น AOE วงกว้างนะครับ แล้วก็ เป็น True Damage ด้วยนะครับ Damage เนี่ยรุนแรงพอๆกับฟลอเรนติโนเลยนะฮะ แต่ไม่ได้โกงเท่าฟลอเรนติโนนะ ถือว่าอยู่ในระดับเก่งนะครับ ต่อไปโอเมก้าครับ ไปอยู่คู่กับ ไอเฮียนี้เลยนะฮะ โอเมก้ามันเผ่าอินเวเตอร์นะ ฟันเฟืองไม่เก่งนะ คือ ไม่เก่งอะแทงก็ไม่ได้ถึกอะนะฮะ กากกาก วีล่าครับ วีล่าผมมองว่างั้น จริงๆวีล่าก็เก่งนะ ถ้าเล่นกับ Beast อะผมว่าวีล่าอยู่ปกติแล้วกัน วีล่าถ้าเล่นตัวเดียวนะครับ ติดผล Demon เล่นคู่กับ4 Beast ต้นเกมถือว่าเก่งอยู่นะฮะ ต่อไปอิลูเมียครับ อิลูเมียผมให้เก่งนะ วิล่ามันเงื่อนไขมันเยอะอะมันต้องเล่นตัวเดียวอะมันเล่น demon ตัวอื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็วีล่าเนี่ยถ้าไม่ไปเล่นกับ combo อื่นก็อาจจะไม่ได้โหดโหดเท่าไหร่ผมให้อยู่ที่ปกติ แต่อิลูเมียผมให้เก่งเลย อิลูเมียเนี่ย ถ้ามีพลังงานถึงพอนะครับ แล้วบึ้มทีเดียวเนี่ย ดับทั้งจอได้เลยนะฮะ เก่งไปเลยครับลัมเบอร์ครับลัมเบอร์ผมให้งั้นๆนะฮะลัมเบอร์เป็นตัวที่ไม่ได้กากนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อยู่ในขั้นปกติลัมเบอร์สามารถรับ damage ของฟลอเรนติโนแทงได้หนึ่งครั้งเลยนะเว้ย2ดาวอะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตัวต่อไปครับซิลิก้าซิลิก้าผมให้ปกติแล้วกันนะครับ มันไม่ได้แบบว้าวขนาดแบบโอ้โหอลังการงานสร้างอะนะฮะก็ปกติไปนะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเล่นด้วยเอาผมให้อยู่งั้นๆด้วยอะผมให้อยู่งั้นๆด้วย ถ้าเทียบกันแล้ว 5 บาทตัวอื่นมันเก่งกว่านะครับ อ่ะวอลขาดครับไอ้แค่นี้ต้องให้บนสุดอยู่แล้วนะครับ โกงชิบหายฮะ ตัวมะเร็งแห่งเกมนะครับ ควรจะ nerf ให้ดีดได้สูงสุดแค่3ครั้งพอนะ ไม่งั้นมันโกงอ่ะ มันโกงเกินไปนะครับ โกงชิบหายไปเลยนะต่อไปครับลิเลียครับลิเลียน่าครับ ผมให้อยู่ที่เก่งนะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ และเอฟเฟกของลิเลียน่าตัวเดียวเนี่ยก็ทำให้ unit หยุดได้1ตัวเลย ซึ่งถ้าในกรณีที่มันไปหยุดตัว key ของเราเนี่ย หยุดเพต้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ร้องเลยนะเว้ย ร้องไห้นะ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ ตัวต่อไปครับ ช้างครับ ผมให้ช้างอยู่เก่งเลยนะ สังเกตได้ว่าผมเป็นผู้เล่น element ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างผมอ่ะต้องให้เขาเลยนะครับ แบบเวลามันได้แป่นได้ skill ทีนึงอ่ะล้างสถานะให้ทั้งทีมอ่ะมันเป็นอะไรที่โคตรเก่งเลยนะครับ CC ทำอะไรทีมไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ยิ่งถ้าหากว่าล้างสถานะก่อนที่จะโดนพวกแบบอิลูเมียบึ้มหรือว่า skill หนักๆเนี่ยมันรับไหวนะเว้ย ถือว่าใช้ได้เลยฮะ ยอนครับ ยอนอยู่เก่งครับ ยอนคือหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้า2ดาวนะฮะ เน้นว่าถ้า2ดาวแล้วก็ต้องเล่นคู่กับเซนต์1ตัว อะไรก็ได้ อาจจะไม่ต้องเล่นกับบิสก็ยังเก่งนะครับ ยอนเนี่ย อาจจะไปเล่นกับพวกแบบ carry ล้วนก็ใช้ได้เลยนะ โหดมากนะฮะ ตัวต่อไป เวเลส เวเลสผมให้อยู่ที่กากครับ เป็นตัวที่ไม่ได้เรื่องอ่ะ คือ3บาทอะไรทำได้แค่เนี้ย3บาทแบบโคตรกระจอกนะครับ เป็นเผ่า fighter นะ เล่นคู่กับชาโดว์แฮนนะครับ เผ่าองค์กรเงามืดแต่มันกากมากนะครับ ปล่อยผ่านไปเลยนะครับคิวก็อตนะฮะ งั้นๆครับ เป็นเผ่า beast ที่เอามาเพื่อให้ติดผลของสัตว์ป่าเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปเทล เทลผมให้เก่งนะฮะ เทลกับยอนเนี่ยคู่กันเลย เทลสามารถเล่นตัวเดียวได้ด้วยนะครับ แตกต่างกับ ยอนนิดนึงตรงที่ว่ายอนเนี่ยต้องเล่นคู่เซนนะฮะแต่ว่าเทลเนี่ยโซโล่ได้เลย ตัวเดียวก็เก่งแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วระหว่าง2ตัวนี้เนี่ย ถ้ายอนเล่นคู่กับเซน1ตัวกับเทลโดดๆ1ตัวเนี่ยหรือว่าเทลเล่นคู่กับคิกซี่ผมว่ายอนเก่งกว่านะครับยอนเก่งกว่าเอาจริงๆแล้วต่อไปครับ บัตเตอร์ไฟครับ บัตเตอร์ไฟงั้นๆเลยไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็น4บาทที่ค่อนข้างแพงเกินไปแล้วคุณสมบัติของมันเนี่ยเป็น assassin นะครับซึ่งผมมองว่ามันควรจะทำอะไรได้มากกว่าเนี่ยเพราะมันเป็นตัว4บาทอะนะ เออร์ล่อครับเออร์ล่องั้นๆนะฮะ พอกันเลยครับเออร์ล่อเอามาแค่ให้ติดเผ่า Berserk หรือไม่ก็Demon Hunter นะครับต้านเวทนะครับวาลไฮงั้นๆนะครับวาลไฮคู่กันเลยนะฮะวาลไฮกับเออร์ล่อนะฮะ ต่อไปครับโมเลนครับกากครับติด bug ด้วยนะฮะโมเลนตอนนี้ยังติด bug อยู่นะบางที skill ไม่ออกนะครับ คาเฟนี่ปกติ ไม่เอาดีกว่าผมให้งั้นๆดีกว่าแต่ก่อนเนี่ยคนเล่นคาเฟนี่ค่อนข้างเยอะนะครับใส่สมุดเขียวตัดเลือดใช่ไหมปกติแต่ว่าผมมองว่าในยุคนี้เนี่ยคาเฟนี่กากแล้วนะครับเพราะว่ามันมีตัว4บาทตัวอื่นที่เก่งกว่านะครับ เช่นนาคอสอะไรอย่างเงี้ยนะนาคอสเพต้าแล้วคาเฟนี่เนี่ย เรดาร์มันพังด้วยนะฮะบางทีมันยิงมั่วแล้วมันก็แบบหลายๆครั้งที่เวลามันจะ skill มันต้องเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะแล้วตัวมันอ่ะบางเฉียบเดินเข้าไปใกล้เกินไปโดนเทนสับทีเดียวก็ร่วงแล้วอ่ะไปหวัน นะฮะเอาไปเลยงั้นๆไม่ให้กากก็บุญละ อ่ะเอมิลี่ครับเอมิลี่ผมให้ปกตินะครับเป็นต้นเกมที่เก่งนะครับเป็นต้นเกมที่ดีมีประโยชน์นะฮะ แรด งั้นๆเอ้ยแรดให้ปกติก็ยังได้นะแรด2ดาวต้นเกมเก่งอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะคือเวลาผมจัด tier list เนี่ยผมจะมองว่าแบบตัวไหนมันเป็นตัวต้นเกมตัวไหนมันเป็นตัว late game นะครับจัดตามความเหมาะสมเลยนะฮะอย่างให้เอาแรดไปเล่น late game เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ประมาณกากอะหรือไม่ก็อยู่งั้นๆอะใช่ไหมแต่อันนี้ผมพูดถึงต้นเกมนะเพราะว่าแรดมันตัว1บาทอยู่แล้วนะครับคนส่วนใหญ่เอามาเล่นช่วงต้นเกมกันเนาะ ฉี เก่งครับ ฉีนี่สุดยอดเลยฮะเล่นคู่กับยอนท้ายเกมนี่เรียกได้ว่า สกัดแถวหลังขี้แตกขี้แตนเลยนะ เก่งเก่งมาก นะครับถือว่าเก่ง ต่อไปเทนครับรู้กันอยู่แล้วครับโกงครับเทนเป็น true damage นะฮะ2ดาวเมื่อไหร่ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากครับมีแค่เกาะสักชิ้นหนึ่งกับทอยเนี่ยแม่งสับขี้แตกเลยนะเว้ยเคยเห็นเทนที่แบบ โดบยาปะเทนที่สับแบบรัวๆแล้วแบบตุ้มตุ้มตุ้มคือ โกงตัวเดียวเอาหมดกระดานได้ นะครับ เก่งคือโกงค่อนข้างโกงและเป็น true damage ด้วยนะฮะพวกแบบต้านวงต้านเวทอะไรเงี้ยเอาไม่อยู่เลยนะ ต่อไปลูกครับ ลูกผมให้ ผมให้งั้นๆแล้วกันลุกพี่ลุกงั้นๆไป ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นตัวที่ มี3เผ่าอยู่ในตัวเดียวท่านแหละคือประโยชน์ของมันนะฮะเชื่อมเผ่าได้เยอะ มาลอดครับ มาลอดผมมองว่าเป็นตัวที่ปกตินะฮะอยู่คู่กับไอวีล่าไปเลยเหมือนกันครับต้องเล่นตัวเดียวเพียวเดียวนะครับอาจจะเก่งกว่าวีล่านิดนึงนะครับแต่ว่าต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเพราะว่ามาลอดเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกอะไรยืนแถวหน้าใช่ไหมมันไม่ได้ตีฟรีอ่ะส่วนใหญ่มันจะโดนกระทืบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมต้องใส่ให้มันเยอะๆหน่อยเพื่อให้มันสามารถแบบเปิดมากระโดดได้เลย แต่ถ้าไอเทมมันพร้อมเนี่ย2ดาว แล้วติดผล demon อ่ะมันเก่งอยู่นะครับ นาคอสครับโกงที่หมายฮะ นาคอสครับอย่างที่รู้กันนะครับถ้ามันพลังงานเพียงพอเปิดลำโดดเข้าแถวหลังคือตายหมดเลยนะครับในช่วงกลางเกมนาคอสจะเป็น the best เลยนะครับจนถึงท้ายเกมก็ยังมีประโยชน์มากๆอยู่นะครับผมให้โกงเลยนะครับเป็นตัว4บาทที่ Impact มากนะครับ โกง นะฮะถือว่าโกงเลย โหดโหดโหดต่อไป ไอ้กวางตัวเนี้ยมันคือโลโก้เก่านะจริงๆแล้วมันก็คือน้องเฮเลนนะครับผมให้อยู่ที่งั้นๆนะฮะไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวบิทที่เอามาให้ติดผลของบิทเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรนะครับคลิกซี่ครับผมให้คลิกซี่อยู่ที่ปกตินะครับปกติแล้วคลิกซี่เนี่ยจะเล่นคู่กับเทลนะครับแต่ถ้าคลิกซี่เดี่ยวๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวมันเองก็เก่งนะถ้า2ดาวแล้วมีพลังงานให้สักหน่อยนึงอะถือว่าใช้ได้นะครับ ปกตินะฮะเล่นคู่กับเทลถึงจะดีนะ ต่อไปกิลเดอร์ครับ กิลเดอร์ผมให้เก่งนะกิลเดอร์ช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่า OP มากๆนะครับเป็นตัวละครที่ damage เป็นเขาเรียกอะไร damage มากกว่า1ตัวและถึกด้วยนะครับและแรงด้วยนะช่วงต้นเกมเอากิลเดอร์มาเล่นคู่กับยอนเนี่ยโคตร OP เลย นะครับถือว่าเก่งนะกิลเดอร์เนี่ย ต่อไปครับ เอนโซผมให้กาก <laughs> ไม่เก่งเลยอะถ้าจะเล่นแบบ ถ้าจะเล่น assassin กับยอนเนี่ยไปเล่นฉีดีกว่านะครับแต่ก่อนเนี่ยเอนโซมีประโยชน์นะครับแต่พอฉีเข้ามาเนี่ยมันเป็นเผ่าที่เหมือนกับเอนโซเลยทั้ง assassin แล้วก็เซนเนี่ยทำให้ฉีเข้ามามีบทบาทมากกว่านะครับ เอนโซจะมีบทบาทก็ต่อเมื่อเราเล่น6แอดเท่านั้นนะฮะแล้วก็เล่นฉีคู่กับเอนโซนะครับถึงจะ มีประโยชน์นะครับแต่นอกนั้นก็คือกากแดกเลยนะฮะ เอาไปไว้กากอะดีสุดละอดูอินครับอดูอินผมให้อยู่ที่ปกตินะครับ ดาซี่กาก นะฮะ อันนี้ผมมองถึงกรณีที่เราเล่นแบบว่าไม่ได้เอามาทำ bug นะ ดาซี่เป็นตัวละครที่แบบ ตีใกล้อ่ะคือมันเป็นตัวที่แบบตีไกลแต่เหมือน มันเป็นตัวตีไกลที่เหมือนตีใกล้อ่ะเข้าใจความหมายปะคือมันต้องเข้าไประยะแบบแทบจะประชิดเลยอ่ะถึงจะสามารถตีเขาได้นะครับ แล้วก็ skill ของมันเนี่ยใช้พลังงานระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็เลยค่อนข้างเรียกได้ว่าแบบ ไม่ค่อยเก่งอ่ะ ผมมองว่ามันกากเลยอ่ะนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเอามาทำ bug แค่นั้นเองนะครับ หรือว่าทำ combo มาซิเตอร์นะครับ แต่ถ้าตัวมันเองเดี่ยวๆเนี่ยคือกากกากเลย อันนี้ผมจัด tier list คือ tier list ของการที่หมากตัวเดียวเดี่ยวๆนะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปครับฟลอเรนติโนครับ ไอ้แค่นี้จริงๆ ถ้ามีอีก tier หนึ่งผมจะให้มันโคตรพ่อโคตรแม่โกงอะนะฟลอเรนติโนเนี่ย คือต้นเกมฟลอเรนติโน1ดาวอะบางทีสามารถแทง4บาท2ดาวตายได้เลยนะเว้ย ถ้าแบบใส่ item 3ชิ้นอะแรงเบเกอร์อะชิ้นหนึ่งอะทอยอีกชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ไกอาอย่างเงี้ยต้นเกมแม่งโกงมาก แม่งโหดจัดเลย นะครับ เอาไปเลยโกงชิบหายควร nerf ด้วย ตัวบ้าอะไร2บาท แม่งตบ4บาท5บาทตาย ในการแทงครั้งเดียวบ้าบอชิบหาย นะฮะเอาไปเลยโกงชิบหายนะครับ แม็กครับแม็กงั้นงั้นอ่ะจริงๆแม็กเก่งอยู่นะผมให้งั้นงั้นไม่ได้วะแม็กเนี่ยเวลามันควงอ่ะมันควงเป็นวงกว้าง AOE นะครับ แล้วติดผลตัดเลือดด้วยนะฮะก็ถือว่า ปกติแล้วกัน จริงๆ อาจจะให้เก่งก็ยังได้นะ ผมว่าแม็กควรจะไปอยู่เก่งนะครับ แม็กอยู่เก่งเลยแล้วกันกิลเดอร์เอาลงมาหน่อยเลยปะ ถ้าเทียบกับแม็กกับแบบเดี่ยวๆแล้วอะผมว่ากิลเดอร์กับแม็กเนี่ยผมว่าแม็กเก่งกว่ากิลเดอร์ว่ะ เป็น fighter ด้วยมันเชื่อมได้ง่ายอะเชื่อมกับฟลอเรนติโนได้ด้วยนะครับผมว่าเอากิลเดอร์ลงมาหน่อยดีกว่าเอาแม็กขึ้นมาข้างบน อิกนิสครับอิกนิสเป็นตัวที่ปกตินะฮะ ปกติเล่นคู่กับยอนถือว่าโอเคเลยนะครับ และอิกนิสเนี่ยเป็น skill ที่ AOE ด้วยนะครับ แถม CC ได้ด้วย ใช้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นเก่งนะครับ ถ้าตัวมันเดี่ยวๆ มันยังไม่ได้แบบเฉิดฉายขนาดนั้นนะ ฮะซีเนียลก็คู่กันเลยครับ ปกตินะครับซีเนียลเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ ตัวมันนะถ้าโดนตัดเลือดทีก็ง่อยแดกเลย เป็นแค่ก้อนเนื้อธรรมดานะครับ ก็คือตัวแท้งตัวหนึ่งอะแหละซีเนียลอะนะแต่ถ้าเทียบกันแล้วผมว่าเล่นยอนคู่กับฉีอะมันดีกว่าเว้ย นะครับซีเนียลซีเนียลเฉยๆเลยเฉยๆผมไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะ ต่อไปกบครับ กบก็อยู่งั้นๆนะฮะคู่กันกับพวกบิทนะครับ นี่ครับฟินิกก็งั้นๆเลยนะครับ ผมจะวางแบบพวกไอ้นี้ก่อนนะ พวกแบบเผ่าแบบคล้ายๆกันแล้วลักษณะมันแบบพอกันหน่อยก็คือมีหน้าที่3 4ตัวเนี้ยคิวกอสเฮเลนฟินิกแล้วก็กบเนี่ยมีหน้าที่คือมาตายเพื่อให้เผ่าบิทติดผลแค่นั้นเองนะครับ ต่อไป ซิลครับซิลก็งั้นๆนะฮะไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะครับ แอสเซนก้าผมให้ปกตินะครับเป็นตัวที่ ถ้าได้ skill ออกไปอ่ะคือใช้ได้เลยนะครับล้มไม้ด้วยนะ ถ้ามาแบบว่าทอยหมดอายุขัยแล้วอ่ะนะครับแอสเซนก้าตบมาได้นะ ดีแลกนะครับดีแลกปกติครับ ดีแลกถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะปกติใช้ได้ใช้ได้ ดีแลกเป็นตัวที่ดีนะครับ skill ของมันน่ะแรงมากนะฮะ แล้วก็กว้างด้วยวงกว้างอีกต่างหากถ้าใครที่แบบว่าเล่นพวกแบบเผ่ามาจิสเตอร์ นะครับแล้วต้องใช้ดีแลกเนี่ยจะรู้เลยว่าดีแลกเป็นอีกหนึ่งตัวที่ damage หนักมากจริงๆอลิสครับอลิสผมอยู่ให้ ปกติแล้วกันอลิสเป็นตัวที่ถ้ามันได้ skill นะครับมันจะสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดใบได้นะฮะและการติดใบของอลิสเนี่ยมีผลระดับหนึ่งเลยนะทำให้ม้าดีดไม่ได้ฟลอเรนติโนยังแทงไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ นิยมเอามาเล่นกับแอนเนสนะครับ ถ้าเล่นเดี่ยวๆก็ไม่ค่อยแบบเฉิดฉายเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเก่งอยู่ นะ ตัวต่อไปครับแอนเนสฮะคู่กันเลยครับแอนเนสผมให้อยู่ที่เก่งเลยนะครับแอนเนสเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราแบบ ไม่มีตัดเลือดเลยเนี่ยแล้วช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยแอนเนสแม่งโคตรแบกเลยนะเว้ยแม่งฮิวทีเด้งเลือดเต็มอ่ะคือแบบว่าในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยถ้าเจอแอนเนสเนี่ยควรหยิบมาเล่นเลยนะครับเก่งเก่งมากๆนะฮะแต่ยังไม่ถึงขั้นโกงนะเพราะว่าโดนตัดเลือดมันก็แพ้ทางอยู่นะฮะหรือว่าโดนเผาฟอร์เล่นดวงตาเนี่ยก็ยังสามารถเอามาแก้ทางแอนเนสได้นะครับไม่ถึงเวอร์ขนาดแบบไอ้พวกวอลคาร์ดเทนนาคอฟฟอเรนโนนะฮะ ลิกเตอร์ครับ ลิกเตอร์นี่ผมให้ อยู่ที่เก่งนะครับลิกเตอร์เป็นตัวที่ เล่นคู่กับพวกเออร์ลอกับวอลไฮนะฮะแต่ว่าลิกเตอร์จะพิเศษกว่าหน่อยตรงที่ว่าตัวของลิกเตอร์เนี่ย skill ติดใบด้วยนะครับแล้วก็ True Damage ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าแรงค่อนข้างแรงมากเป็นอีกหนึ่งตัว5บาทที่เอามาใช้แบกได้ ดีระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าจะมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คงต้องเล่นกับพวกวอลไฮกับเออร์ลอนะ ตัวต่อไปครับ นี่เลย พ่อหนุ่มไร้ประโยชน์บอดัม เอาไว้กากเลยฮะพ่อหนุ่มไร้ประโยชน์บอดัมบอดัมมีประโยชน์เพียงแค่ทำให้ติดผลบิทเท่านั้นนะครับส่วนตัวมันแบบ skill โคตรโง่เลยนะครับ คือเวลามันหุบเนี่ยนะครับมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราอ่ะไปตีตัวที่โดนหุบ และประเด็นคือเสียเวลามากนะฮะแถมไม่มี damage อีกต่างหาก เขาถึงไม่นิยมอัพบอดัม2ดาวไงนะฮะต้องการให้บอดัมมันตายไวๆบางทีม1ดาวไม่ยังได้ skill เลยโคตรโง่ปะล่ะ นี่ถ้าจัดอีกหนึ่ง tier นะผมจะให้อยู่บรมมาโคตรกากเลยโคตรกากโคตรกากแดกเลย เซฟิล่าครับเซฟิล่าผมให้อยู่ที่ปกตินะฮะเป็นเผ่ามาจิเตอร์นะครับเล่นคู่กับดีแลกแต่ว่าตัวของเซฟิล่าเนี่ย ในช่วงที่เข้าสู่ช่วงกลางเกมอ่ะค่อนข้างเก่งมากๆเลย ถ้ามันเล่นแบบว่า4 support ใช่ไหม ตัวมันอ่ะเป็นอมตะและแถมยังสามารถ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมมันด้วยนะครับ ตอนเวลามัน skill อ่ะนะฮะมันจะเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งนะครับไม่โดน damage ใดๆเลยแล้วก็นั่นแหละทำ damage ได้ด้วย heal ได้ด้วยนะครับเก่งครับเก่งอยู่ในระดับปกตินะฮะแต่ไม่ถึงขั้นนี้นะ เป็นตัวที่เก่งแต่ว่าถ้าเล่น4 support เนี่ยไปอยู่เก่งได้เลยนะแต่อันนี้ผมจัด tier list แบบอยู่ตัวเดียวนะเดียวๆอ่ะ เพต้าครับ นี่ครับเพต้าอยู่ระดับเก่งนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นนาคอสนะ เพราะเพต้ามีจุดอ่อนอยู่ตรงที่ว่า ในกรณีที่เพต้าเนี่ยโดนพวกแบบ rank breaker อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพต้ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรเรดาร์มันจะเปลี่ยนอ่ะ มันทำให้ตัวมันอ่ะ คือโดนแก้ทางได้ง่ายถ้าโดน rank breaker นะครับ และอีกอย่างเนี่ยบางทีโดนสลับได้ง่ายด้วยเพต้าอาจจะโดนแบบฟลอเรนติโนอย่างเงี้ยโดดเข้ามาแทงทีเดียวเพต้าคือตายได้เลยนะครับ มันเก่งเพราะถ้ามันได้เป่าสวยๆ มุมดีๆ อย่างเงี้ยมันเก่ง แต่ถ้าเทียบแล้วเล่นนาคอสเนี่ย มันคือโดดเข้าข้างหลังได้เลย แล้วก็คือเรียกว่าควบคุมได้ง่ายกว่านะครับ ตัวต่อไป จินน่าครับ จินน่าผมให้อยู่ที่กากนะฮะ เป็นตัว 4 บาทที่ไม่มีประโยชน์เลยอะเออถ้าไม่ได้เล่น6เซนเนี่ยก็ไม่หยิบมาเลยแถมเล่น Battle Mage ผมยังไม่หยิบเลย จินน่าผมไปหยิบเป็นแรดยังจะดีกว่านะครับ ถ้าเล่น6 Battle Mage อะจินน่ากากแดกอะ4 บาทด้วยราคาโคตรแพงและแถมแบบ ใช้พลังงานระดับหนึ่งด้วยใช้พลังงานโคตรเยอะเลยกว่าจะได้ skill นะครับ เอาไปเลยกาก ไอรีครับ อยู่ที่ปกตินะฮะ ไอรีเป็นตัวที่มี 3 เผ่าอยู่ในตัวมันเองนะครับ มี fighter มีนินจา มี assassin นะครับ เล่นคู่กับไฮยาเตะ เล่นคู่กับ assassin fighter ได้เนี่ยโหดมาก แล้วก็ตัวของไอรีเนี่ย skill เป็นวงกว้างด้วยนะฮะ AOE นะครับ damage นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ใช้ได้ในระดับตัว 3 บาท ไวโอเลตครับ งั้นๆฮะ เป็นตัวที่ธรรมดามากไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรนะครับ ยิงตัวหน้าตัวหลังตายตัวหน้าเลือดแทบไม่ลดเลย <laughs> ไวโอเลต คิวเลน คิวเลนผมให้ คิวเลนต้นเกมผมให้เก่งเลยนะ คิวเลนเนี่ยเป็นตัวที่แบบต้นเกมโดดเข้าแผงหลังคือสามารถตีพวกแบบตัว carry ตายได้เลยนะครับ คิวเลนคือเก่งนะ อันนี้ในกรณีต้นเกมนะ เป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะครับ2ดาวแล้วทำให้แบบ position เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ assassin อ่ะมันเก่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะโดดเข้าข้างหลังแล้วทำให้แบบพวกแบบตัว carry ต่างๆเนี่ยตายก่อนได้เลยนะครับ แล้วตัวมันเองใช้พลังงานน้อยด้วย เป็นตัวเดียวที่เล่นคู่กับ amulet ลูกอมได้ดีที่สุดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมหลงลืมตัวอะไรไปเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และนี่คือ tier list ทั้งหมดที่ผมจัดขึ้นนะครับ ตามนี้เลย นะสี่ตัวโกงก็จะมีวอลคาร์ดเทน นาคอสฟอเรนติโนนะครับ เก่งเก่งในที่นี้คือเก่งตามระดับช่วงเวลาของมันนะไฮยาเตะเก่งต้นเกมท้ายเกมมันกากนะครับ เหมือนกับคิวเลนครับคิวเลนเนี่ยก็เก่งต้นเกมท้ายเกมกากนะฮะ เออ ก็เลือกใช้เอาตามความเหมาะสมแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ปกตินะครับนี่ครับก็จะมีพวกนี้เลยโอเมนอะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้ก็เอามาเล่นได้นะครับ combo คู่กับ เป็นตัวเชื่อมเผ่าอะไรประมาณเนี้ยที่มีประโยชน์อยู่ งั้นงานนี่ก็หนักเลย งั้นงานนี่อีกนิดจะกากแล้ว ก็เหมือนกันครับ เป็นแค่ตัวเชื่อมเผ่านะครับ พวกบีทอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ทูเลน เออร์รอ เออล่อวอลไฮเนี่ยเป็นพวกแบบตัวเชื่อมเผ่าทั้งนั้นเลยครับ ซิลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กากเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ รู้อยู่แล้วว่าแทบจะไม่มีใครหยิบมันมาเล่นนะครับ ถ้ามันไม่มีความจำเป็นต่อ combo จริงๆอ่ะ นะฮะอ่ะ tier list ของผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านมีความเห็นต่างยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ และในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาจัด tier list ไอเทม Carano ต่อนะฮะสำหรับวันนี้ผมเคเคคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ คลิปหน้าครับ
Fearless.